บ้านจะดี สุขีศรีสวัสดิ์ เพราะมีวัดฝึกหัดดัดนิสัย มีพระสงฆ์ผู้ทรงศีลธรรมวินัย อบรมใจชาวบ้านด้านศีลธรรม วัดจะดำรงอยู่คู่กับบ้าน เพราะชาวบ้านช่วยชุบอุปถัมภ์ เอาใจใส่ดูแลเป็นประจำ ช่วยกันทำช่วยกันก่อ ก็เจริญ ถ้าบ้านเมินวัดไม่มองก็มองเศร้า ทั้งของใหม่และของเก่าไม่ช่วยกันรักษา โยมก็เมยพระก็เฉยไม่นำพา ผลตามมาคือความแตกแยกสลาย ถ้าหากว่าทุกฝ่ายพร้อมใจกันปฏิบัติ ทั้งบ้านวัดร่วมแรงแข่งขยัน บ้านกับวัดต่างอบอ้อมพร้อมใจกัน ก็นับวันจะเรืองรุ่งพุ่งเจริญ ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัท อย่าลืมวัดคือดินแดนศาสนา สาธุชนควรเคารพและบูชา เพราะวัดวาเป็นศูนย์ผลิตด้านจิตใจ ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัท อย่าทิ้งวัด ตัดเยื่อให้เชื่อฉัน ขอให้เห็นว่าวัดนี้สำคัญ สถาบันพุทธศาสตร์คู่ชาติไทย ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาหลายชั่วโคตร ไทยจะรุ่งโรจน์เพราะมีชาติมีศาสนา มีคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา ชี้นำพาให้ละชั่วประพฤติดี เจริญสุขในธรรมจงมีแด่พุทธศาสนิกชนที่เปี่ยมล้นด้วยความศรัทธา นี่นะ <laughs> วันนี้ที่วัดบ้านยายแย้ม วัดคีรีเขตนะ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 10 นะก็เป็นวันบุญข้าวสากใหญ่ของพี่น้อง ชาวลาว พี่น้องลาวนะ พอดีวันนี้มาลงอุโบสถที่ วัดบ้านยายแย้มพระอาจารย์ฟอง นะก็มาพร้อมด้วยพระครูนันทพรหมคุณ พร้อมคณะสงฆ์ของวัดโคกตะพรม ถือโอกาส ในการ อัดคลิป นะฝาก พี่น้องชาวพุทธทุกภาคส่วนกัน ก็ถือว่าโชคดี ชีวิต หลายผู้หลายคนที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา อย่างน้อยก็เป็นที่พึ่งทางใจ ได้สร้างขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่คือทรัพย์ภายใน เนาะ ก็ทรัพย์ภายนอกมันไม่แน่นอนมันกลับกลอก บอกว่ารักมากแค่ไหนก็แล้วแต่มันก็ไม่จีรังยั่งยืน จริงๆ วันนี้ดีวันต่อไปอาจจะร้าย วันนี้เป็นมิตรวันต่อไปอาจจะเป็นศัตรูคู่อาฆาตพยาบาท ดังที่เราได้เห็นข่าว หน้าหนังสือพิมพ์หน้าจอทีวี ไอตอนรักน้ำต้มผักอย่างว่าหวานมันบอกว่าหวาน ใช่ไหม <coughs> แต่พอยามชังมันฆ่าได้ อย่างเลือดเย็นแบบนี้ ดังนั้นการมีพระธรรมคำสอนมีวัดมีวาศาสนา มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ยามที่คนรักทอดทิ้ง ยามที่คนรักไม่ใส่ใจโดยเฉพาะลูกหลาน เดี๋ยวนี้ก็ไว้ใจยาก นะเมื่อก่อน โจรก็อยู่ไกลนี่ลูกหลานเป็นโจร กลับกลายเป็นฆาตกรก็มากมาย ก็น่าเป็นห่วงนะ ดังนั้นเมื่อไม่มีเขาเหล่านั้นเราก็มีพระ ธรรมคำสอนนี่แหละ ที่พึ่ง อันถาวรมั่นคงก็ฝาก เพื่อน ชาวพุทธ พี่น้องชาวพุทธทุกคนทุกท่านเนาะ มีโอกาสมีวัดมีวาโชคดีนะอาจจะไม่ดีบ้างใน แง่มุมของคนบางคนในโลกทุกวงการมันจะมีทั้งดีทั้งไม่ดีมีคุณและมีโทษทั้งนั้น นะแต่ส่วนมากเอาเรื่องโทษมาพูด เอาเรื่องโทษมาพูดเลยลบเลือนคุณไปหมดเลย ก็ว่ากันไปก็ เอาละแค่นี้ก็คงจะ เป็นฝากเป็นข้อคิดนะ ทรัพย์ที่พึ่ง ที่พึ่งภายนอกคือทรัพย์สินเงินทอง ที่พึ่งภายในก็คือทานศีลภาวนานี่แหละนะ เรียกว่าบุญทานการกุศลก็ทำกันไปเถอะ มีโอกาส สาธุ สาธุ